สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox แบบ Bear อีกภาคหนึ่งนะคะ คือ Bear ดอกจันนะทุกคน เปิดเสียงก่อน เวลายังนิดเดียวนะคะทุกคน ตี 4:54 เอง อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเลย ติดแท็ก รูปแบบการเล่นจะแตกต่างจาก Bear Alpha หน่อยนะ เพิ่มแสงหน่อยมองไม่เห็น มันมืดไงเกมมันมืดมาก คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยสนใจกับต้นไม้นะทุกคน เราก็เลยต้องซ่อนบนต้นไม้ นี่นี่อุ้ย เออไม่ได้ แต่แถวนี้ก็ไม่ค่อยมี นี่ซ่อนตรงนี้ เนียนแน่ เนียนแน่แน่ เนียนแน่ๆครับผม ที่จริงเราไปหา puzzle ก็ได้แต่หมีมันดุ เราก็เลยต้องมาซ่อน อันนี้ก็พางเป็นกองอยู่นะ เสียงอะไรอะ มันน่าจะไม่เห็นเราหรอกนะ มาเข้าห้องน้ำนะทุกคน <laughs> เนี่ยวิ่งไปละอีกกล่องอะกล่องพรางตัวได้สุดยอด กล่องวิ่งได้สุดยอด กล่องวิ่งได้โคตรสุดยอดเลยนะทุกคน <laughs> เบียร์อยู่นะ ไม่สีม่วง1838เราไม่ทำโค้ดหรอก เราจะรออยู่นี่ เฮีย จะตกไหมเนี่ย นะนะ It's okay รูปแบบมันก็ไม่ต่างอะไรกับ Bear Alpha มากแต่มันเปลี่ยนบางอย่างไงเวลามันถูกต้องไง เวลามันไม่ตรง เวลามันจะ ถอยหลังช้ากว่าเดิมไง นั่นแหละมันแย่มาก แต่อันนี้มัน ถอยหลังได้ถูกต้องนะทุกคน หลุมอะไร อ้าวโห อะไรตายเฉยเลย เฮ้ย โอ้โห แบร์เพื่อ Stop dude ไปหาคนอื่นดีกว่า เฮ้ย ว่าไงเพื่อน เรามีแบร์มาเสนอ Beans ไปเลยไปเลย โอ้ มันไล่เราโอ้โห เพื่อตาย มันไล่เราอะ แต่สงสัยนะคะทำไมเลเวล7ก็เพราะว่าเล่นมานานแล้ว เล่นกับกาก้า ก่อนกาก้าก็มีอีกนะ เล่นก่อนกาก้าด้วย ก่อนที่เราจะรู้จักกันแบบ3,000,000%นะ เห็นเพื่อนบอกว่าตอนนั้นยังใส่ชุดสีชมพูอยู่เลย ใส่ชุดสีชมพูกันเยอะจังเลย เวลาก็จะหมดละ มาดูกันหน่อย เออมีท่อด้วยเหรอ ท่ออยู่ไหนวะ เอ๊ะ จบเกมแล้ว1838โอ้โห มาดูในท่อ มันอยู่ในท่อ โอ้โห โค้ดอยู่ในท่อ โคตรว่าเลย Backroom ไว้ Backroom ไว้เราชอบ Backroom นี่ครับอันนี้ไปโหวตโอ้โหไม่ได้ อย่าโหวตอโนเวสแลนด์มาโหวต Backroom ด้วยกันเออ ใช่ใช่ใช่ ดี Wetland มันทำยากเป็นยากมากทำภารกิจยากมาก หรือเป็นด่านที่ยากโคตรๆเลย เพราะ quest มันอยู่แถวๆหมีซะส่วนใหญ่ โอ้ยแหละ โอ้ยนิดเดียวเอง อัตราการเป็นหมีอะไรเยอะ เขาจะได้เป็น เราเป็นเอาชีวิตรอด ตัวเลขคำศัพท์ยังไม่เต็มเลย For the fool อะไรก็ไม่รู้ ไปออกไป โหด่าน Backroom มันยากมากเลยเราไม่น่าโหวต แต่สีสันน่าสนุกมากเลย ไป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  ไปเร็ว หมีมาฆ่าตรงจุดเกิดอีกโอ้ เอ๊ะเมื่อกี้เห็นหมีโต เราเกิดอาการ อันนั้นหรือเปล่า ไปไปไป มันไม่ไปกันเลยอ่ะ มันยัง ดักอยู่หน้านี่อยู่เลย เดี๋ยวไปสักทีสิ ตามคนนี้ไปดีกว่า ไปด้วยกันไปด้วยกัน ด้วยกันเราจะได้ไปได้ไกลครับผม ไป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  เอ้ย โอ้โห หมี โอ้โห หมีเฮ้อ พามาห้องไหนเนี่ย มีท่อด้วย ท่อมันเอามาจากไหนวะ มีภารกิจท่อด้วยนะทุกคน อุ้ยหมีอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห สุดยอด เออ จะวิ่งไขว้กันทำไมวะ โอเค จุกจุกหมี จุกหมี หมีหายไปยัง นี่ไม่เห็นหมีเลยอะ โอ้โห นั่นนี่หมี ลองหมีนะ ลองหมีนะ ไปกันเถอะป่ะ go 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 หมีไม่อยู่แล้วอะคิดว่า ตกใจหมดนึกว่ามีหมี ห้องนี้ตัน โอ้แหละ เจอท่อ เจอท่อ ไป เหมือนชีสนั่นแหละ แต่มันเป็นท่อ เมื่อกี้เห็นหมี ชัดเจนเลยเมื่อกี้นี่เห็นหมี อยู่นี่หรือเปล่า ไม่มี ท่อห้องท่ออยู่ตรงนู้นนี่วะ 10 8 7 6 5 4 3 2 1 เออ ชนะแล้วเฮือ ชนะสักทีโห ว้าว ตาต่อไปจะได้เล่นอะไรหนอ Backroom อีกแล้วเหรอ เพื่อ นั้นโอเครายการนี้ก็จบแล้ว แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาโอเค ส่วนตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย